Day 1 ของการทำธุรกิจที่บ้านมาหารายได้ตอนอยู่ที่บ้านกัน วันนี้นะครับกับเคสส่งเครื่องจักรทอถุงมือนะครับ ให้กับพี่กรและครอบครัวนะครับ ที่จังหวัดน่านนะครับ เพื่อเริ่มธุรกิจทอถุงมือกับชินะซัพพลายนะครับ เดิมเนี่ยพี่กรเป็นวิศวกรอยู่ในโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ แต่ตัดสินใจที่จะลาออกมาแล้วก็กลับมาอยู่กับบ้านพร้อมครอบครัวนะครับ พร้อมหน้ากันนะครับ และแน่นอนนะครับ หากการที่ได้อยู่บ้านด้วย แล้วก็มีรายได้ด้วยเนี่ย มันก็คงจะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับ พี่กรก็เลยมองหาธุรกิจที่ตอบโจทย์ตรงเนี้ยนะครับ จนมาเจอกับธุรกิจทอถุงมือกับชินะซัพพลายนะครับ แล้วก็ศึกษานะครับจนมั่นใจนะครับ แล้ววันนี้ก็เป็น Day 1 นะครับ วันแรกนะครับสำหรับพี่กรที่จะเริ่มทำธุรกิจทอถุงมือ แต่ก็ไม่ต้องห่วงนะครับสำหรับธุรกิจทอถุงมือกับชินะซัพพลายเนี่ย ถ้าเริ่มที่ชินะซัพพลายเนี่ยยังไงก็ขายได้อยู่แล้วนะครับ โดยการขายกลับมาที่บริษัทเราเนี่ยแหละนะครับ ส่วนอนาคตจะต่อยอดยังไงก็ค่อยว่ากันนะครับ ทางชินะซัพพลายนะครับ ต้องขอขอบพระคุณพี่กรณ์นะครับ แล้วก็ครอบครัวมากๆ ที่ไว้วางใจทางเรานะครับ แล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับในธุรกิจนะครับ แล้วก็มีความสุขกับสิ่งที่ทำนะครับ ฝากด้วยนะครับ ทอถุงมือกับชินะซัพพลายนะครับ ทำง่ายๆที่บ้าน ไม่ต้องเหนื่อยทำการตลาดก็ขายได้นะครับ สวัสดีครับ